สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะ สำหรับช่วงนี้น้องก็เงียบหายไป พักๆหนึ่งเนาะพอดีน้องก็ติดภารกิจยาวเลยเนาะครับผมช่วงนี้เนาะ ไม่รู้ว่าจะ <laughs> เสร็จตอนไหนเนาะภารกิจน้องเนาะครับผมเนาะ ก็น้องก็หาพระมาเรื่อยๆเนาะครับผมเนาะถ้ามีใหม่ๆน้องก็ลงไปเรื่อยๆเนาะครับผมเนาะช่วงนี้ก็มี คนมาฝากขาย เนาะก็มีนะครับผมเนาะบางทีน้องก็หามามั่งเนาะ น้องก็ไม่มีเวลาวิ่งไปเอาก็มีนะครับผมเนาะ ขนส่งตอนนี้ก็มีติดติดขัดขัดหน่อยนึงเรื่องการขนส่งเนาะครับผมน้องต้องกราบขออภัยเนาะพี่ๆทุกท่านเนาะถ้าของ สองสาม วันยังไม่ถึงนี่ ตีไปประมาณสองวันเนาะครับผมเนาะ ก็ถ้าวันที่สามยังไม่ได้ก็ลอง โทรมาลองทักมาถามเนาะครับผมเดี๋ยวน้องจะเช็คดูให้ว่าของถึงไหนถึงตรงไหนเนาะครับผมเนาะหลักๆสำคัญน้องก็จะส่งแฟลชเนาะครับผมเนาะ ก็น้องก็มีแอปมีอะไรมันจะเข้าระบบง่ายกว่าเนาะครับผม ก็กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่เป็นสปอนเซอร์ให้ผมสามร้อยเกือบสี่ร้อยคนเนาะครับผมเนาะ ก็กราบขอบพระคุณเนาะที่เป็นกำลังใจให้ผมเนาะและคำอวยพรที่ส่งมาให้ผมทุกคนทุกท่านเนาะครับผมขอให้คำอวยพร ทุกท่านที่ส่งมา ให้กลับไปคืนกลับไปหาพี่ด้วยเช่นกันเนาะครับผมเนาะขอให้พี่ได้รับ ด้วยเนาะครับผมเนาะ ถ้า สำหรับ ขอบพระคุณโอ้ ขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนาะครับผมวันนี้คิดไม่ออก <laughs> เนาะ ที่ ไว้ใจผมซื้อขายกันกับผมมาตลอดเนาะครับผมกราบขอบพระคุณครับเนาะครับผม แล้วก็สำหรับสมาชิกใหม่ที่มาเข้าชมเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็น้องก็ขอฝาก อันนี้ไลน์ติดต่อน้องนะครับผมเนาะ อันนี้จะเป็นเบอร์โทรน้องแล้วก็เป็นเบอร์ค้นหาในไลน์ก็ได้เนาะครับผมถ้าสแกนไม่สะดวกนะครับผมเนาะอันนี้ก็เลขที่บัญชีเนาะเลขที่บัญชีน้องใช้เลขที่นี้เลขเดียวเท่านั้นเนาะจะไม่มีเลขอื่นเนาะครับผมเนาะถ้ามีทักในไลน์เดี๋ยวน้องจะส่งไปให้อีกทีนึงเนาะ น้องไปส่งให้อีกทีนึงพร้อมกับหลักฐานสำคัญ เนาะ เพื่อที่ พี่ๆจะได้สบายใจเนาะสำหรับลูกค้าใหม่เนาะครับผมเนาะไม่ต้องกลัวเรื่อง รับของเนาะ ของอันไหนน้องได้มาแพงก็ขายตามแพงเนาะ <laughs> อันไหนได้ถูกน้องก็ขายตามถูกเนาะก็ขาย ตามราคากันไปเนาะน้องก็ไม่ไม่ กะว่าจะขายเอากำไรจนถึงที่ว่าเป็นราคากลางเนาะบางทีน้องได้มาแบบฟุกๆถูกๆอะไรเงี้ยน้องก็ขายแบบตามนั้นเลยเนาะครับผมเนาะแต่เรื่องฟุกๆนี่ทุกวันนี้มันหายากเนาะมันไม่เหมือนเมื่อก่อน <laughs> ทุกวันนี้มันเข้าถึงกันหมดเนาะครับผมเนาะแต่แหล่งที่มาน้องแท้หมดทุกอาจารย์เนาะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่แพ้ว หลวงปู่มหาศิลาเนาะครับผมหลวงพ่อชไหนนี่น้องก็ดูเป็นเนาะดูเป็นก็ดูพอดูขาดดูได้เนาะครับผมแต่หลวงปู่แพ้วนี่น้องก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ว่า แหล่งที่มาน้องแท้หมดเนาะครับผมเนาะน้องก็เลยการันตีว่าแท้เพราะว่า น้องไม่ได้เอามั่วๆตัวๆทั่วไปเนาะครับผมเนาะ มาครับมาชมพระอันนี้จะเป็น พระ ใบขี้เหล็ก เหนือไอ้หนุนดวงเล็กเนาะของหลวงปู่แผ้วปวโรเนาะอันนี้จะออกวัด เขียนวัดบัว เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปนะครับ อันนี้จะเป็นวัดหนองพงนกนะครับผมเนาะ วัดหนองพงนกก็จะเป็นวัดช่วงนั้นท่านอยู่วัดหนองพงนกนะครับผมน่าจะมาประมาณปี ห้าสี่ห้าห้านี่มั้ง ไม่เกินห้าเจ็ดมั้งครับเนาะห้าเจ็ดนี่จะเป็นรุ่นพิเศษเนาะใบขี้เหล็กเนาะครับผมเนาะ ใบขี้เหล็กรุ่นพิเศษเนาะ อันนี้ก็พิเศษอันนี้รุ่นอันนี้รุ่นเล็กนะครับผม หนองพงนกก็รุ่นนี้ก็ อันนี้เหมือนกันเนาะครับก็โด่งดังเหมือนกันเนาะครับผมเนาะ วัดหนองพงนกท่านก็ใบขี้เหล็กท่านก็โด่งดังเนาะเป็นที่เลื่องลือทั้งเหนียวทั้งเมตตาของท่านเนาะครับผมอันนี้จะเป็นใบขี้เหล็กหนุนดวงเนาะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นใบขี้เหล็กหนุนดวงเล็กนะครับผมเนาะ คือว่าชัดวะ ซูมคัก นี่ครับเนื้อเหรียญ เนื้อเหรียญ ก็เหรียญก็จะอาจจะไม่ตึงหน่อยนึงเนาะก็จะไม่ตึงนะครับผมเนาะ แต่ก็สวยนะครับผมจะเลี่ยมเลี่ยมไฟหน่อยนึง <laughs> อันนี้ไม่ต้องกลัวดูครับนี่ครับสภาพเหรียญ จะเป็นนี่ครับดูตรง เขาเรียกว่าอะไรตรงจีวรตรงอันนี้ท่านเนาะเป็นขีดๆเนาะครับผมเนาะมันจะเป็นเนื้อเปิดๆเนาะครับผมเนาะถ้าของปลอมนี่จะทำเนื้อเปิดแบบนี้ไม่ได้เนาะครับผม <laughs> จะเป็นเนื้อเสมอกันเนาะครับที่สำคัญเนาะครับผม เนาะแต่ว่าก็มีของปลอมนะครับเนาะอันนี้รอยตัด นี่ครับรอยตัด นี่ครับ นี่ครับนี่ สีสันของเนื้อมันจะเป็นธรรมชาติเนาะครับผมเนาะ นี่ครับ นี่มันอาจจะไม่ตึงเท่าไหร่เนาะครับเหรียญแต่นี่นี่สำคัญนี่โค้ดครับผมโค้ดตอกนะครับผมเนาะเวลาตอกลงไปมันจะเห็น มันจะเห็นเนื้อทางเนื้อด้านในเนาะครับผมเนาะ เนื้อข้างใน เนื้อข้างในของเหรียญเนาะครับผมเนาะเนื้อแท้ข้างในของเหรียญเนาะ อันนี้จะเป็นทองแดงรมดำมั้งเนาะน่าจะใช่ครับผมเนาะ สวยๆครับผมเนาะ ก็น้องได้มาราคาเท่ากันเนาะก็ปล่อย ก็ น้องก็ปล่อยเหรียญละสามร้อยห้าสิบเนาะครับผมเนาะถ้าใครอันนี้ก็ลองต่อรองกันมาเนาะครับผมต่อเหรียญเนาะครับผมเนาะ ถ้าสองเหรียญก็น้องก็อาจจะลดได้นิดหน่อยก็เหรียญเดียวน้องก็ลดให้ได้ครับผมเนาะก็ลองทักมาเนาะพอดีน้องเห็นว่ามันเล็กเนาะแต่ว่าน้องก็ได้ราคามา <laughs> ราคามาก็อันนี้อยู่เนาะแต่น้องก็ลองคุยกันได้เนาะเรื่องต่อรองถ้าน้อง อันนี้ได้น้องก็จัดให้ได้เนาะครับผมเนาะเรื่องอันนี้อันนี้จะเป็นเหรียญทองฝาบาทนะครับผมเนาะนี่ครับอันนี้โค้ด นี่ครับโค้ดตอกเนาะ โค้ดตอกโดยตรงนะครับผมเนาะอันนี้รับประกันแท้ครับผมเนาะ นี่การตัดการอะไร นี่ครับรายละเอียดไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงรอย ไอ้ แกะอันนี้ตรงขอบตรงขอบเนี่ยครับตรงขอบเขาเรียกแกะอะไร แกะแกะบล็อกแกะอะไรครับผมเป็นรอยสว่านรอยอะไรนะเนาะ ใช่ไหมน้องก็ไม่รู้เนาะว่าเขาใช้อะไรทำเนาะนี่เนี่ยครับเป็นรอยเป็นรอยอันนี้อันนี้นี่ของปลอมทำไม่ได้เนาะครับผมเนาะ นี่จุดสำคัญเนาะ นี่ครับถ้าเห็นแบบนี้นี่ น้องเห็นมาหลายเหรียญแล้วครับเนาะถ้าอันนี้อันนี้มันคมชัดมันเห็นมันเห็นชัดเนาะครับผมเนาะมันก็เลยการันตีได้ว่าแท้ครับอันนี้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับผมเนาะ บางเหรียญอาจจะไม่เห็นชัดก็ได้ครับผมบางเหรียญนี่นี่นี่อันนี้อันนี้จะเห็นแบบบางๆเนาะครับผมเนาะ อันนี้จะเห็นแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่อันนี้ข้างนี้ไม่มีนะครับผมเนาะ นี่บางเหรียญก็ไม่มีบางเหรียญก็มีเนาะครับผมเนาะเพราะความคมชัดนี่นี่นี่อันนี้จะมีตรงนี้ ตรงมุมนี้เนาะนี่ครับจะเป็นวงเป็นวงเป็นวงนะครับผมเนาะ นี่น้องจากการเคยสังเกตเหรียญหลวงพ่อไฉนเนาะ <laughs> บางทีเขาปั๊มมาบางทีคมคม แจ๋วๆอะไรเงี้ยเนาะมันจะมีนะครับผมเนาะ น้องก็เคยสังเกตนี่นะครับเนาะประสบการณ์การสังเกตเนาะ บางคนถ้าใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็แนะนำมาก็ได้เนาะครับผมนะน้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเนาะ แนะนำมาได้เนาะครับผมเนาะถือว่าเป็นความรู้น้องด้วยเนาะครับผมเป็นประสบการณ์น้องด้วยเนาะครับผมเนาะเผื่อใครมีอันไหนที่น้อง ถูกต้องไม่ถูกต้องก็กราบขออภัยเนาะครับผมเนาะ สำหรับสุดท้ายนี้ก็ แค่นี้นะครับผมถ้าใครอยากติดต่อนี่ก็ห้อย ให้ลูกให้หลานก็ได้เนาะครับผมห้อยให้ผู้หญิงก็ได้เนาะใส่กรอบห้อยผู้หญิงเล็กๆเนาะ สวยๆครับผมเนาะ ให้ลูกให้เมียก็ได้ครับผมเนาะ ใครจะมีน้อยมีใหญ่ก็ ให้ทั้งสองก็ได้ครับผมเนาะป้องกันไว้เนาะครับผม หนังเหนียว <laughs> ทนทานครับเมตตามหานิยมหนุนดวงค้ำดวงนะครับผมเนาะ ครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะครับผมครับสวัสดีครับ